เดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีการยำนะครับ ลาบหมูนะครับ อาหารของล้านนานะครับ อาหารหลักนะครับ ของล้านนาเลย นี่นะครับ ได้เตรียมไว้แล้ว เนื้อหมูสับนะครับ แล้วก็เครื่องในซอยนะครับ เครื่องในนี่ต้มสุกนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน อาจจะชอบดิบนะครับ หรือว่าอาจจะทำให้สุกก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ พริกลาบนะครับ วันนี้ทำงานแล้วครับ พริกลาบของน้องแนนนะครับ น้องแนนเชียงใหม่นะครับ สูตรเด็ดโดยเฉพาะนะครับ พริกลาบนี่ก็ แล้วแต่เลยนะครับ มักเผ็ดก็ใส่นักหน้อยครับผม นะครับ ชูรสครับ ชูรสนะครับ ต่อด้วยน้ำปลานะครับ แล้วแต่ที่บ้านท่านมีนะครับ ของอะหยังก็ได้ครับ น้ำปลานะครับ นะครับ ต่อด้วยน้ำซุปนะครับ น้ำต้มเครื่องในนะครับ ใส่ด้วยกะปินิดหน่อยครับผม คลุกครับ ทำการคลุกนะครับ ลำบ่ลำบ่ฮู้นะครับ ตั้งแต่เกิดมาก็ทำครั้งแรกในชีวิตก็วันเนี้ยครับ สีจะเผ็ด นะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับ
กั๋วแต๊ๆ กับข้าวกิ๋นนะ น่ากั๋วใจ๋ สุดยอด สุดยอดแห่งความเผ็ด
กิ๋นลาบมันต้องกิ๋นอี้ก่ะยาย เอา หนึ่ง สอง
ควาย มึงกิ๋นข้าวอี้ตี้มาให้เปิ้นนะ